ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในบริเวณ ในสุดนะฮะถ้ำพญานครนะครับ อันนี้ผมตัดมาเริ่มจากด้านในเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินออกนะครับเดินออก เดินเข้ามาถามว่าเยอะไหมเดี๋ยวก็เยอะเหมือนนะขึ้นเขาสองครั้งนะครับขึ้นลงเขาสองครั้ง เดี๋ยวผมปรับหมุนกล้องให้ชมนะครับ อันนี้นะครับคือด้านในอันนี้คือจุดด้านในสุดละ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในนะครับ พริกรอแถวนี้นะพริกรอก่อนนะ อันนี้ด้านในตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบริเวณ ไหว้พระนะเป็นอัฐ เขาบอกเป็นอัฐิหลวงพ่อเงินนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมไม่ได้มีแฟลชอะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดแฟลชสักครู่นะฮะ เปิดแฟลชไม่ได้อ่าด้านในนี่ครับเป็นจุดไหว้พระ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดออกไปที่ด้านนอกนะครับ เขาไม่ให้เสียงดังหรอก อันนี้เป็นแผ่นป้ายนะครับแล้วก็ด้านบนนะ เดี๋ยวเดินให้ชมภายในรอบๆดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยเดินกลับออกไปนะฮะ โอ้ตรงนี้เป็นหินรูปเจดีย์นะครับอันนี้สวยดีนะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดู เป็นหินนะเป็นรูปเจดีย์นะครับเขาจะมีป้ายว่าเป็นหินเจดีย์ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินวนไป อีกด้านหนึ่งนะครับเดินวนไปอีกด้านหนึ่ง อันนี้ผมเดินวนมาที่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ ปึ๊บอันนี้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะวนไปต่อ อีกฝั่งหนึ่ง นี่มันมีจะมีเดินเลี้ยวไปนู้นอีกนะฮะ โอ้โหนี่แบบสูงแบบสูงมากเลยไหมอันนี้แบบสูงแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าเปรียบเป็นตึกกี่ชั้นก็ไม่รู้ แต่ในนี้ค่อนข้างกว้างแล้วก็จะเย็นๆนะฮะจะเย็นๆหน่อย แต่มันจะไม่มีลมอะไรนะจะเย็นๆนิดๆ
มันมีแดด
อันนี้ผมมา ด้านหนึ่งนะเดี๋ยวแพนกล้องให้ชมนะครับ
ตรงนี้แดดอะบ้า
แสงค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแรงนะตรงนี้แดด ส่องพอดี
อย่าเดินลงไปทางนั้นน่ะ อย่าเดินลงไปทางนั้นน่ะ
อันนี้มัน อันนี้มันจะเป็นเหมือนยอดเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพีคเดี๋ยวก่อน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 
อย่าไปทางนั้นน่ะ
เป็นเหมือนยอดเขาที่มันอยู่ในในถ้ำอุโมงค์นี่อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เดินผมเดินไปทางนู้นเห็นไหม ทางนู้นแล้วก็เดินไล่มา จนมาถึงตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่เดินย้อนกลับไปนะครับเดี๋ยวอัดเป็นช็อตๆไปเรื่อยๆนะฮะ อ่านี้ก็ยังอยู่ภายในนะผมเดินมาอีก มันมันมุมเขาเยอะนะฮะ โอ้โขดโขดหินอันนี้รูปทรงแปลกดีนะ
ตอนนี้ตรงนี้โคตรหินโคตรเยอะแล้วครับ ต้องระวังด้วย
ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปหรอก
โอเค
เมื่อกี้คือผม
เอ๊ะทุกคนทุกคนเราไปทางนั้นกันไหม
ลงมาจากไอ้เนินบนนั้นนะเนินบนนั้นนะครับ
เฮ้ยทุกคนไปทางนั้นนะ อยากไปทางนั้นนะป๊าป๊า
ค่อนข้างลื่นนะบนบนค่อนข้างซ้ายค่อนข้างลื่นกัน
ป๊าป๊าอย่าไปทางนั้นน่ะ อย่าไปทางนั้นน่ะ
ภายในนี้เป็นโถงกว้างนะเป็นโถงค่อนข้างกว้างแล้วก็ตรงกลาง
โอ้ นี่เป็นรูปกดไลค์เป็นรูปกดไลค์
อืม
กดไลค์ครับกดไลค์เร็วครับ กดไลค์เร็ว
ตรงกลางก็จะเหมือนมีเป็นป่าเป็นป่าอยู่ตรงกลางอะ
มาได้ไง
อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในต่อนะฮะ ตอนนี้เลยรวมก็ น่าจะประมาณนี้นะฮะภายในนี้นะครับน่าจะรอบๆก็คือค่อนข้างจะครบละอันนี้เดี๋ยวผมจะ เดินออก อันนี้จะเดินกลับออกไปนะฮะ เดี๋ยวจะอัดให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ อ่าอันนี้ก็ เริ่มที่จะเดินออกแล้วนะฮะ เดินกลับออกไปเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ชมอีกทีนะฮะ
ขึ้นมาเร็ว
อ่านี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนโถงแรกนะครับ ที่เราออกมาตรงนั้นคือในสุดนะฮะเป็นโถงที่สองฮะนี่เป็นโถงแรกจากที่เข้ามานะครับ บริเวณนี้ก็จะจะไม่ใหญ่เท่าโถงข้างในเมื่อกี้นี้นะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มจากด้านในนะครับ แล้วก็กำลังเดินย้อน เดินย้อนออกไป หลายคนอาจจะเริ่มจากข้างนอกเข้ามาผมเริ่มจากข้างในออกไป อ่านี่ครับ ต่อเนื่องนะฮะค่อยกลับเอาไว้นะครับ
อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เข้ามาก็ด้านในก็จะไม่มีถังขยะอะไรใดๆนะฮะ ขยะหรืออะไรก็ต้องหยิบพกกลับออกไปด้วยนะครับ อ่ามันก็จะยากตรงที่มันจะชันนะฮะ มันจะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็จะเดี๋ยวลงนะฮะ มันก็จะชันๆอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ก็คือมาจากตรงนู้นนะครับ ข้างล่างนู้นเลยนะฮะ แล้วก็เดินไล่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 ขึ้นมานะฮะ ระยะทางมันจะประมาณ ขาไปแล้วก็ขากลับนะฮะ รวมๆไปน่าน่าจะประมาณกิโล กลับอีกกิโลหนึ่งนะน่าจะประมาณนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่มันมันเป็นแบบ ขึ้นเขาลงเขามากกว่า ถ้าเป็นทางลาบเดินเดียวมันก็ไม่มีอะไรฮะ มันเป็นแบบ เป็นแบบเดิน เป็นขั้นบันไดขึ้นลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวไปต่อนะครับ เมื่อกี้คุยกับพี่เจ้าพี่เจ้าหน้าที่ที่เดินไปทางนู้นนะที่เดินนำหน้านำหน้าไปนู้นนะฮะ ก็ถามระยะทางเขานะครับเขาบอกว่า ตั้งแต่ต้นทางเลยนะฮะต้นทางที่จ่ายเงินนะฮะ เข้ามาจนถึงในสุดเนี่ยครับ แล้วก็บวกกับขากลับไปอีก ทั้งหมดก็จะประมาณสามกิโลกว่านะครับ อ่ารวมทั้งหมดนะทั้งขา ขาเข้าขาออกนะทั้งหมดนะสามกิโลกว่า จะบอกว่าไอ้ค่าเข้านะครับก็คือว่าผู้ใหญ่ สี่สิบบาทนะฮะ เด็กยี่สิบบาทนะครับ อ่าโอเคไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดพักนะจุดพัก เดี๋ยวให้ให้ชม โดยรอบนะอ่านี่นี่ นี่นะจะเป็นจุด พัก ชมวิวฮะลมเย็นๆนะครับ
แล้วบอกจะลงไปเล่นทะเลอ่ะ
อันนี้ผมกำลังออกนะฮะไม่ใช่กำลังเข้านะตอนนี้
ไอ้ที่ต้นโต
อ่าไปกันต่อนะฮะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับ อ่านี่ฮะ อันนี้มันก็คือเป็นเขาเปรียบๆเนี่ยอันนี้มันคือเขาที่สองนะ ถ้ามาจากด้านหน้านะครับ อันนี้ผมกำลังกลับออกนะ ก็คือลงไปมันจะเป็น มันจะเป็นหาด แล้วก็จะเดิน จะเดินไปอีก ก็จะเป็นลักษณะเขาแบบนี้แหละ อีกอันนึง แล้วก็จะออกละ พอหมดเขานั้นก็ออกละ
แต่ว่าอีกอันนึงจะทางดีกว่า
แต่อ่าแต่ไอเขาแรกอ่ะไอเขาแรกจากหน้าทางเข้ามาทางเดินจะจะดีกว่านี้ อันนี้เขาที่สองเนี่ย อันนี้มันจะชัน มันจะชันแล้วมันจะหินมันจะแบบ มัวมัวนิดนึงนะฮะ อันนั้นเขาแรกจะดูเดินง่ายกว่า นะครับ อ่าไปกันเรื่อยๆฮะ
นี่นักท่องเที่ยวรองเท้าก่อนรองเท้าแตะ
นักท่องเที่ยวบอกเอ้ย นักท่องเที่ยวมองมองรองเท้าแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้พวกนี้มันรองเท้าแตะเลยว่าคนอื่นนี่รองเท้าโอ้โหผ้าบงผ้าใบนะดูแต่ละคนนะ ไงดูนะ
รองเท้าแบบแฟชั่นนี่เลยนะแต่เราคนที่เดินขึ้นมาฝั่งนักท่องเที่ยวไทยนะ
แต่เดิน เออเดินมันมันจริงๆมันก็จะว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะเดินง่ายๆเรื่อยๆฮะเน้นแบบ
นี่แต่ว่าเกิด
ขึ้นลงอะเน้นถึกๆอะ
ไม่เดี๋ยวว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเตรียมตัวมาก็รองเท้าผ้าใบก็ดี
อ่ะถ้าจะผ้าใบก็ดีฮะถ้าถ้า
เออ
รองเท้าแตะต้องเป็นรองเท้าแตะที่มันมันแข็งแรงนะ
นิ่ม อืม
แล้วก็ไม่ได้หลวมนะถ้าแตะไม่แข็งแรงมันอาจจะ
เนี่ย
อาจจะขาดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โชคดีใส่แบบเป็นยางมามันก็เลยแบบหนึบหน่อย
อ่าเนี่ยฮะ เดินเน้น
อืม
มันจะขึ้นลงขึ้นลงนะเน้นทนทนถึกๆนะฮะ ตอนนี้นะครับเดินลงมาแล้วนะฮะ ครึ่งทาง ตอนนี้ลงมาแล้วครึ่งทางนะครับแล้วก็จะมาเจอทะเลนะฮะเป็นหาด
ตอน เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำทะเลอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะฮะ นี่ฮะตรงนู้นก็เป็นเดินตรงไปเป็นหาด หาดก็คือเป็นเป็นครึ่งทางนะ มันมีเขาลูกแรกอันนี้ลูกที่สองใช่ไหมฮะ ตรงกลางนี่เป็นหาดนะเป็นขั้นกลางนะฮะ แล้วก็จะมีลิงนะเฮ้ยมีลิงด้วยเดี๋ยว
อ่ะ
ลิงอะไรนะข้างแว่นดำลิงข้างแว่นดำ
เรียกเอครับ
มาได้เจอด้วย
นี่นี่นี่นะ
บ๊ายบาย
ตัวใหญ่ไหมนะ
ให้เลยครับ
จะตัวจะใหญ่กว่าลิงแสมนะ
นี่สิ
ลิงข้างแว่นดำนะ เออตอนตอนผมเดินไปไม่เจอมาเจอเอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอาภาพให้ นี่เลยนี่โอ้ยนี่
นี่ครับ
โอ้มีนั่งให้ดูเลยนะโอ้โห เป็นลิงที่อยู่ในบริเวณอุทยานตรงนี้นะครับ
หางยาวมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
มาดูได้นะ
นี่เห็นหางไหมหางโอ้หางยาวมาเลย
มาดูดิมาดู
ใช่เหรอ
ใช่ มันน่ารักอ่ะ
ลิงข้าง แว่นดำ
หางยาวเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ อ่ามาตรงต่อนะตรงบริเวณหาดตรงนี้ครับเขาจะมีห้องน้ำนะฮะนี่ มีห้องน้ำมีร้านอาหารนะครับตรงนู้น เห็นไหมนี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารมีห้องน้ำอะไรอย่างงี้นะครับ จะทานข้าวหรือว่าจะ เข้าห้องน้ำอะไรก็ ก่อนก่อนที่จะไปที่ ถ้ำที่ตรงถ้ำพญานครข้างในฮะก็ เข้าห้องน้ำล้างมือล้างเท้าอะไรเรียบร้อยได้นะฮะแล้วก็เดินเข้าไปต่อ นะครับผมอันนี้ก็ เป็นหาดตรงนี้เป็นหาด ก็คือถ้าหาดนี่คือครึ่งทาง นะหาดนี่คือครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็ลมดีนะครับบริเวณนี้ คนจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะมันเป็น มันเป็นอุทยานนะต้องเสียเงินเข้ามา คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้แต่ลมดีฮะตรงนี้ลมดีเลยครับ เนี่ยหาดก็มีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับนิดหน่อยๆนะฮะแต่หาดจะแบบกว้างๆลมแรงๆนะครับ นี่ด้านหลังนะฮะ ส่วน ต้องกลับไปตรงไหนเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ก็คือเนี่ยเดินตามทางไปนะครับเดินตามทางไปปุ๊บแล้วมันจะไปขึ้นเขานั้นนะฮะเขาขึ้นไปตรงโน้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงนะฮะ หลังหลังเขานั้นนะมันจะเป็น ลานจอดรถละ อ่าไปตรงโน้นนะครับ อ่าโอเคไปกันต่อครับผม